สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ครับ
เขาว่าลุงฟ้าเรียก
แน่แล้วมันเนี่ยมันมันกลัว
ไม่รู้จักระยะทาง
มันรู้จักดาฐาน มันคิดว่าตัวตัวเนี่ยคือแค่นครต้องไป
ไกลมากค่ะ เมื่อคืนแค่สระบุรีถึงบ้านหกโมงอ่ะ
หกโมงถึงสิบโมงเช้าอ่ะ
โอ้ถึงตีหนึ่ง
เออ
ใช่ค่ะ หนูแนทไปอยู่โคราชค่ะ คืนนี้ไปเชียร์กันนะจ๊ะ
เอ้าเจมไม่ได้ไปหรอ
ไม่ได้ไป
ก็เมื่อคืนเจเจกลับมากัน
ไอ้นุ่นไปเลย
ขับคนเดียวไม่ได้หยุดเลยด้วย ขับรวดเดียวเลย ไอโยนี่
คอพับเลย
คอ คอหักหักคอตัวเองเลยอะถูก
ไอ้ที่น่ะ
นี่ไปแขก
อ๋อ
อย่าพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะ บุรีรัมย์
เขาล็อกบ้านผมไปตลาดแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวมาปะล่ะ
เดี๋ยวว่า
ไม่ต้องรอหรอก
เดี๋ยวเย็นพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
เดี๋ยวปิดไปเลย
จะปิดไว้เฉยแหละไม่ต้อง
ผมซื้อข้าวให้พวกนี้กินก่อน
เดี๋ยวผมไปบ้านแป๊บนึง
เนี่ย
ก็ไปที่
ถามว่าว่าจะกินอะไร
กินอะไรลูกอะไรพูด
น้ำท่า
คุยแล้วโอ้ย
เขาเรียกตานะ
ฮะ
เขาเรียกตากับยาย
เรียกว่า
โอ้แก่นั่งฟังแล้ว
แม่เปิดผมดังขึ้นมานี่นะ
โอ้โหเขาดังเลยดิ
บุรีรัมย์เดี๋ยวให้เขาหาคณะพ่อน้องนุ่นไปนะจ๊ะ เรา เอาทางนู้นบ้าง ไกลจัด
เออ
เลิกก็ดึกอะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเย็นๆพาเจเจไปเลี้ยงหน่อยช่วยขับรถ
อืม
ไม่ได้หยุดเลยอะ เอาโดไปด้วย
เจมันอยู่นี่ไปแล้ว ของกินก็เยอะ
เอ๊ะวันนี้ทำไมของขวัญใหญ่ๆเงียบจังหนูนิวหนูเนิร์ดหนูนะ
แจกหมด เพียบ
ต้องยกขึ้นหน่อย มันต้อง